สวัสดีครับผมงานช่างทั่วไปงานเพื่อความรู้นะครับผม หรือในเพจโซลาร์เซลล์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับเราทำการติดตั้งแผงพิกัดอยู่ที่ชลบุรีนะครับผมนะณเวลาตอนนี้น่าอยู่ประมาณ3 โมงกว่านะครับผมนะ
อันสุดท้ายที่ผมผูกออกมา
ตอนนี้เราติดตั้งแผงก็แล้วเสร็จนะครับผมนะ ลักษณะการติดตั้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมนะ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมนะ ไอตัวนี้นะครับผมจะเป็น N-clamp ตัวล็อกแผงตัวสุดท้ายนะครับผมนะตัวนี้เขาเรียกกาวหลักนะครับผมนะครับส่วนไอ้ตัวนี้เขาเรียก mounting นะครับเป็นรางที่ทนแดดทนฟ้าอากาศนะครับตัวนี้ไม่เป็นสนิมนะครับอายุการใช้งานยาวนานเลย25 ปีแน่นอนนะครับผมนะครับ ส่วนการต่อสาย นะครับก็จะเป็นอนุกรมกันนะครับเป็น2แผงนะครับตัวนี้เขาเรียกคลิปนะครับ คลิปล็อกระหว่างสายไฟกับแผงนะครับผมการใส่ยังไงนะครับเดี๋ยวช่างเขาจะใส่ให้ดูนะครับผมนะ การใส่ยังไงนะครับดูนะครับการล็อกแผง มันจะทนทานกว่า เส้น cable tie นะครับผมนะ ตัวนี้เขาใส่คลิปล็อกนะครับผมนะผมให้ดูนะครับ แล้วไปทางไหนนี่ อ๋อตอนนี้เขาจะไปลงล่าง อนุกรมกันนะครับผม
จะให้สายไฟมันเดินรอบกัน
จะได้เก็บง่ายๆ
แม่มันจะเดินไปคู่ของมันอยู่ตรงกลางเลย
นะครับ อันนี้ mid clamp นะครับผมตัวนี้เขาเรียก mid clamp นะครับผมนะ ตัวนี้ก็เราก็ติดตั้งแล้วเสร็จเหลือแต่วายสายนะครับผม ลักษณะการต่ออนุกรมต่อยังไงนะครับผมนะครับผมนะ เห็นไหมครับ N clamp เขาจะล็อกกันอย่างนี้นะครับผม N clamp
เอาไอ้ตัวเสียบยังไงมันได้ตัวนึง
นะครับผม
ไอ้ตัว
นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งของแผง ในแบรนด์ของเทียวันนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิเทียน่านะครับผมตัวนี้500 วัตต์ เขาจะมีช็อกเก็ตที่มากับหัว MC4 เลยนะครับผมตัวนี้ นะครับผมนะ เอา เวลาเขาจัดส่งมาเขาจะมีตัวนี้ ล็อกให้เรานะครับผมนะครับ ส่วนกาวหลักนะครับ กาวหลักที่ท่านเห็นอยู่นะครับ มันจะมีอยู่1-2 ตัวใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีสาย กาวสีเขียวเหลืองนะครับวิ่งมาเพื่อจะต่อกับตัวนี้นะครับ ต่อของชุดสตริงที่2นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมจะเป็นตรงนี้ทีนี้ พอเราต่อเสร็จเราจะมีแท่งทองแดงเพื่อจะปักลงดินนะครับตัวนี้ แท่งกาวอยู่มาทั้งเม็ด50 เซนหรือ80 เซนนะครับเพื่อกันฟ้าผ่าลงแผงนะครับผมนะชุดนี้นะ
มีสายไฟอีกรอบนึงอยู่
ครับ นี่เราก็ ติดตั้งกันที่ 5,000 วัตต์นะครับผม2 string นะครับผม ต่ออนุกรมเพื่อจะขนานกันนะครับผมนะ ครับผมนะ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้คร่าวๆนะครับผมนี่คือของจริงเลยนะครับผมนะ เดี๋ยว ตอนนี้ผมสั่งตู้ไปแล้วนะครับผม เป็นตู้ ของท็อปสันนะครับผมนะ เป็นตู้ของท็อปซันนะครับผมนะ ครับ เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ของท็อปซันนะครับ 5,000 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเนื่องให้นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปการติดตั้ง mechanic ของแผงนะครับแนวระยะก็จะตรงกันอย่างนี้นะครับผมนะ แนวระยะของแผงเนี่ยนะครับ ระยะของแผงก็จะตรงกันอย่างนี้เลย นะครับผมนะ แผงของเราคือเทน่า500 วัตต์นะครับผมนะ ครับผมตอนนี้การติดตั้งก็ แผงก็แล้วเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะวายสายกันนะครับผมก็ทำคลิปอีกทีนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเราจะมีคลิปใหม่ๆ ให้ท่านได้ชมได้ดูกันนะครับผมท่าน มีปัญหาอะไรสอบถามอะไรก็โทรเข้ามากิ้งก้างกันได้เลยนะครับผมนะ ครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม